ช็อตฟ้าผ่า นางเอกดังประกาศวิวาห์หนุ่มนอกวงการ หลังคบกันร่วมปี จากการรายงานข่าว สปอร์ตเทรนด์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกห้า เปิดเผยว่านักแสดงสาวยุนจินอี กำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ หลังคบหาดูใจกันมาร่วมปี ซึ่งขณะนี้งานแต่งอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการและรายละเอียดต่างๆ อยู่ระหว่างการประสานงาน โดยทั้งคู่ที่คาดหวัง โดยฝ่ายชายเป็นหนุ่มนอกวงการที่อายุมากกว่าเธอ สี่ ปี และเป็นคนที่มีความสามารถทำงานในภาคการเงิน สำหรับยุนจินอี เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง เขาเดบิวต์ในละครเรื่อง A Gentleman's Dignity ทางช่อง เอส บี เอส ในปี สองพันสิบสอง และทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักด้วยการแสดงเสน่ห์ที่เด้งดึ๋งของเขาในบทบาทของคิมเมโก ตั้งแต่นั้นมา เขาได้เสริมความแข็งแกร่งในฐานะนักแสดงด้วยการปรากฏตัวใน Discover of Romantic The Story of Love และ My Only One เมื่อเร็วๆนี้ในละครสุดสัปดาห์เรื่อง Gentleman and Lady ทางช่อง เค บี เอส สอง ที่เธอแยกส่วนเป็น ลี เซลยุน ลูกสาวของครอบครัวที่ร่ำรวย และนำความสนุกสนานและเสียงหัวเราะมาให้นั่นเอง